ดีค่ะวันนี้หนูก็จะมา รีวิว หน้าประตู นะคะแต่ไม่รู้ว่าใครส่งมาให้แต่เขาว่าไม่ได้เขียนหมายเลข ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะตรงนี้มันไม่มีค่ะ เป็นสมุดลายลายแบบนี้ เสร็จแล้ว นะคะ ก็ นี่เอง นี่แทนนะคะ แล้วก็จะแกะนี้นะคะแต่ดูแล้วว่ามันไม่มีพลาสเตอร์ค่ะใช่ไหมคะ ป๊าป๊า
อะไรล่ะ
ก็ใช่
อ่ะใช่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 
เรามาเปิดกันเลย อะไร เจอกันนะคะ มันเบามากเลยนะคะ
เนี่ยรีวิวก็ตั้งใจรีวิวจะมาดูการ์ตูนอีก
แล้วมันเบามากแต่เราก็จะ เปิดกันเลยนะคะ นั่น ดูก่อนนะ ได้ มีแต่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ในนะคะ เนี่ยเป็นอะไรอะคะป๊าป๊า
ไม่ใช่ป๊าป๊าพ่อ
ไม่ใช่ แต่คงจะต้องเป็นป๊าป๊าดิ
อ่ะป๊าป๊า
ป๊าป๊านี้มันคืออะไรอะคะ
ไม่รู้จ้ะ
มันเป็นสลามหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาได้ผลกันนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีคะ เปิดการ์ตูนอยู่รีบเก็บกันเลย เสร็จแล้วโอ้สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นะคะ แล้วก็ กด I love you ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมกันนะ จุ๊บ ไปแล้วบ๊ายบาย มันจะแสบ บ๊ายบาย